ผมไม่เอาที่ดินแม่ไปขายหรอกนะ แต่ผมอ่ะไม่อยากให้น้องตัวแสบได้ที่ดินตรงนั้นไปอย่าคิดที่จะไปมีผัวใหม่นะ ไม่งั้นอ่ะฉันเอาเธอตายแน่ แม่เป็นไงบ้างสบายดีไหม ผมซื้อนมและผลไม้มาให้นะ
นี่แม่เป็นยังไงบ้างอะปวดเมื่อยตรงไหนไหมเดี๋ยวฉันนวดให้นะ
เออแม่แล้วไอ้น้องตัวแสบอ่ะมันไม่มาเยี่ยมแม่บ้างเหรอ ปากบอกรักแม่นักหนาแต่พอถึงเวลาก็ไม่เคยเห็นมาดูแล
ใช่จ้ะแม่ พี่หนึ่งอะรักแม่ที่สุดแล้วนะ นี่แม่โชคดีมากเลยนะที่มีพี่หนึ่งเขาเป็นลูกอะ ตอนที่พี่เขาอยู่กับฉันนะเขาบอกว่าคิดถึงแม่ทุกวันทุกวันเลยถ้าไม่ติดว่าพี่หนึ่งทำงานนะจ๊ะเขาอยากมาอยู่กับแม่ที่นี่เลยนะ
ใช่แม่ จำเอาไว้นะว่าผมกับเขมมาดูแลแม่ตลอดเลยนะ
แม่จำฉันสองคนไว้ให้ดีๆนะว่าฉันกับพี่หนึ่งอะรักแม่ที่สุดเลย เออ พี่จริงด้วยสิ นี่ถ้าเราได้ที่ดินผืนนั้นน่ะที่ติดตรงถนนใหญ่ของแม่อะถ้าแม่ยกให้เราก็คงจะดีเนาะเราจะได้เอาไว้ให้ลูกเราสองคนไง
อืมใช่พี่เห็นด้วย แม่ ยกที่ดินตรงนั้นให้ผมเถอะนะ เออเข็ม เดี๋ยวแม่ช่วยเซ็นเอกสารให้ผมหน่อยนะเอ๊ะลืมไปว่าแม่ยังเซ็นไม่ได้แต่ไม่เป็นไร มาแม่ปั๊มให้ผมหน่อยนะ
มาเดี๋ยวฉันช่วยจ้ะ
แม่อย่าฝืนนี่ แม่ ปั๊มแค่นี้ไม่ได้เหรอ ผมไม่เอาที่ดินแม่ไปขายหรอกนะ แต่ผมอ่ะไม่อยากให้น้องตัวแสบได้ที่ดินตรงนั้นไป
ใช่แม่แค่ปั๊มลายนิ้วมือเองอ่ะมันไม่เห็นยากตรงไหนเลย
เอออย่าดื้อแม่มาเร็ว อะไรนักหนาเนี่ย
พวกพี่สองคนก็มาเยี่ยมแม่ด้วยเหรอ
เออก็ใช่ไง พี่สองคนน่ะมาเยี่ยมแม่ตลอดแล้วแกไปมุดหัวอยู่ไหนมาไม่มาดูดำดูดีแม่เลย อย่าคิดนะที่จะฮุบสมบัติไว้คนเดียวอ่ะ
อ๋อ นี่ที่มาหาแม่ ก็อยากจะได้สมบัติแม่จนตัวสั่นละสิ ร้อยวันพันปีไม่เคยมาเยี่ยมแม่เลยเนี่ยนะ
มีแต่พวกพี่สองคนหรือเปล่า ที่หวังจะมาฮุบสมบัติแม่อะฉันน่ะไม่เคยคิดหรอกนะและที่ฉันมาดูแลแม่เพราะเห็นว่าแม่ป่วย แล้วไหนพี่บอกว่ามาเยี่ยมแม่บ่อยแล้วรู้หรือเปล่าว่าแม่เป็นอะไร
แม่ไม่เห็นเป็นอะไรนี่ก็แค่เป็นความดันเหมือนคนแก่ทั่วไปอะ
นี่พี่หนึ่งไม่รู้เลยเหรอว่าแม่อะลื่นล้มในห้องน้ำทำให้เป็นอัมพฤกษ์ครึ่งตัวแล้วเมื่ออาทิตย์ก่อนน่ะหมอก็โทรมาแจ้งว่าแม่อะเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายอยู่ได้อีกไม่นานอ่ะ นี่ไหนพี่บอกว่าพี่มาเยี่ยมแม่บ่อยไง ทำไมพี่พูดแบบนี้อ่ะ
ก็พี่
พี่หนึ่ง ฉันน่ะมาดูแลแม่สักพักหนึ่งแล้วนะ แล้วตอนเนี้ยฉันก็รู้สึกว่าไม่ไหวแล้วไหนจะต้องไปทำงานไหนจะต้องกลับมาดูแลแม่อีกอ่ะ ถ้าพี่ไหวพี่ก็รับแม่ไปอยู่ด้วยหน่อยสิ
จะรับไปอยู่ได้ไงพาแม่ไปอยู่ด้วยอ่ะเดี๋ยวก็เป็นภาระอีก ป้าเข็มกลับกันดีกว่าพี่มีประชุมน่ะ
เออ ฉันก็มีธุระเหมือนกันน่ะปะพี่
ไป่ะ
เอานมกับผลไม้กลับด้วยนะ ยังไงแม่ก็กินไม่ได้อยู่ละ ไม่ต้องเหลือให้น้องสาวพี่กินหรอกนะ ฉันว่าเอาไปให้หมามันกินดีกว่า
แม่ไม่เป็นไรนะ นี่ฉันทำข้าวต้มมาให้ เอ้ย เอ่อแม่เดี๋ยวฉันมานะ
นี่พี่ แม่พี่จะตายวันตายพรุ่งอยู่ละทำไมไม่รีบโอนที่ดินมาเป็นของเราสองคนสักทีอะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะพี่ก็ถามตลอดนะโคตรเบื่อเลยอายุก็ปูนนี้ละไม่โอนให้สักที
แต่นี่ฉันทนมาหลายปีแล้วนะ ตอนดีๆก็ไม่ยอม พอตอนนี้มาป่วยจะลงอยู่ละ ยังมาห่วงสมบัติอยู่ได้อะ
เข็มก็อย่าพูดเสียงดังเด็กเดี๋ยวลินมาได้ยิน
ก็ช่างมันดิพี่ ปล่อยให้มันได้ยินไปเลย ก็มันเรื่องจริงนี่
นี่พี่สองคนทำไมว่าแม่แบบนั้นน่ะไม่กลัวบาปกรรมกันบ้างเลยหรือไงอ่ะแทนที่จะมาเยี่ยมแม่มาให้กำลังใจนี่อะไรมาแช่งแม่แบบนี้ได้ยังไงอ่ะ
ปากดีจังเลยนะ ทำไมเหรอ พูดไม่ได้เลยหรือไง ก็มันเรื่องจริงนี่ แม่แก่มันแก่แล้ว ยังมาห่วงสมบัติอีก
พี่หนึ่ง พี่ก็พาแฟนพี่อ่ะกลับไปได้แล้วนะแล้วไม่ต้องมาเหยียบบ้านหลังนี้อีกคนบ้านเนี้ยไม่ต้อนรับ
ฉันก็ไม่อยากเหยียบบ้านหลังนี้หรอกนะ บ้านกระจอกกระจอกกับอีแก่น่ะ
หลังจากนี้ไปอ่ะพี่จะไม่มาเหยียบบ้านหลังนี้อีก
ก็ดี อ่ะ เอากลับไปด้วย แล้วอย่าคิดนะว่าพวกพี่สองคนทำอะไรแล้วฉันไม่รู้อ่ะ
เออไม่ต้องยุ่งไปเข็ม
แม่ไม่เป็นไรนะ หลังจากเนี้ยฉันจะเป็นคนดูแลแม่เอง เดี๋ยวกินโจ๊กกัน
เปล่าหรอกแม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่กินเอง
แล้วไหนลุงชัดบอกว่าแม่ป่วยเป็นอัมพาตครึ่งท่อนแล้วก็เป็นมะเร็งระยะสุดท้ายไม่ใช่หรอ
เปล่าหรอกลูกแม่แค่ลองใจลูกสองคนแค่นี้เอง
แสดงว่าแม่ไม่ได้เป็นอะไรจริงๆใช่ไหม
จ้า
เฮ้ยฉันดีใจจริงๆอ่ะมางั้นเดี๋ยวกินโจ๊กกันก่อนนะแม่นะ
จ้า จ้า อ้าวลินแม่ให้โฉนดที่ดิน
จริงเหรอจ๊ะแม่
จ้า
ขอบคุณมากเลยนะ
ยืนบื้ออยู่ทำไม ช่วยกันเก็บดิ
ก็เพราะพี่นั่นแหละทำไมฉันต้องมาอยู่สภาพแบบนี้อ่ะ ถ้าพี่ไม่เอาเงินทั้งหมดไปเล่นพนันน่ะ ฉันคงไม่ต้องมาเก็บขยะอย่างนี้หรอก เหม็นก็เหม็นน่ะ
อย่าบ่นมากได้ไหม อยู่ด้วยกันอ่ะก็ต้องช่วยกัน
ฉันไม่น่าเลือกพี่มาเป็นผัวเลย ถ้ารู้ว่าพี่อ่ะนิสัยชอบก่อแม่กิน ขี้เกียจ ไม่มีปัญญาทำมาหากินแบบเนี้ยลุงนี่ฉันไปหาผัวรวยดีกว่า
เลิกเพ้อเจ้อได้ไหม ถามหน่อย พูดมากแบบเนี้ยแล้วขยะมันจะลอยเข้าถุงไหม และอีกอย่างนะอย่าคิดที่จะไปมีผัวใหม่นะ ไม่งั้นอ่ะฉันเอาเธอตายแน่ ไปรีบเก็บ
เหม็นก็เหม็นอะ